สำหรับคมบันเทิงวันนี้นะฮะจะพูดถึงแอนทองประสมครับนักแสดงเอลิสของเมืองไทยระดับแถวหน้าที่สร้างความฮือฮาและก็น่าจับตามองได้ตลอดเวลาเลยครับล่าสุดเนี่ยเธอบินไกลกว่าชมกระทบไหล่คนดังระดับโลกอีกแล้วฮะเกิดอะไรขึ้นเป็นอย่างไรติดตามกับคมบันเทิงเลยดีกว่าครับเรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะฮะที่ความตัวมัมตัวแม่จะสะท้านสายตาทะยานไกลสู่ระดับโลกฮะอย่างแอนทองประสมครับเพราะนอกจากผลงานในฐานะผู้จัดละครจะปังแล้วนะฮะการหวนคืนจอการแสดงผ่านเรื่องเกมรักทรยศนะครับกระแสดีอย่างมากเลยทีเดียวจนหลายคนนั้นยกให้เป็น number one และล่าสุดเนี่ยเธอนั้นได้เดินเฉิดฉายไกลถึงต่างประเทศกับการเดินทางไปร่วมเป็นแขก ฟรอนต์โรว์ ชมแฟชั่นวีคคอลเลกชัน Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ จากแบรนด์ระดับโลกครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองเรียกว่าเจิดจรัสไกลถึงต่างแดนขนาดนี้ลุคการแต่งตัวของเธอนั้นนะฮะหลายคนก็จับตามองสมกับเป็นตัวแม่ร้องตะโกนเลยทีเดียวซึ่งแอนนั้นนะฮะได้ปรากฏตัวในลุคสุดคลาสสิกกับค็อกเทลเดรสจับคู่กับสเวตเตอร์คอเต่าสีดำซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะมาจากซีซั่นล่าสุดของแบรนด์ดังกล่าวนั่นเองครับแต่ทว่าฮะความปังนั้นไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับเพราะงานนี้แอนทองประสมนั้นนะครับยังได้กระทบไหล่ เอลิส เซเลบริตี้คนดังมากมายฮะซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับสำหรับการกลับมามีผลงานในปีนี้ของแอนทองประสมนั้นเรียกว่าเป็นการโกยภาพลักษณ์ของช่องต้นสังกัดและการกลับมาทวงบัลลังก์ของเธอได้เป็นอย่างดีอย่างมากเลยทีเดียวเพราะนอกจากงานโฆษณาที่เข้ามาเห็นกันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วงานต่างประเทศก็บินเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวฮะเรียกว่าสมกับเป็นซุปตาระดับเอลิทของเมืองไทยจริงๆสำหรับแอนทองประสมครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ